สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bommy in Holland นะคะ ทุกคนตอนนี้ที่เนเธอร์แลนด์เนาะโอไมครอนโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ก็ระบาดที่เนเธอร์แลนด์อย่างหนักนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้ที่เนเธอร์แลนด์เนาะก็ประกาศล็อกดาวน์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อดเลยค่ะ อดเลยคริสต์มาสปีใหม่ที่นี่นะคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ เงียบกริบจ้า เดี๋ยวเอาไว้ คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตว่าสถานการณ์โควิด -19 กับโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ที่เนเธอร์แลนด์นั้นเป็นยังไงบ้าง บ้านเมืองเขาอยู่ยังไง มีอะไรปิดบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในคลิปหน้า ติดตามกันด้วยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Bommy in Holland ของเราด้วยนะ โอเค วันนี้นะคะทุกคนเราก็เลยโรงเรียนเราปิดเนาะ เราก็ไม่ได้ปั่นจักรยาน 30 นาที ไปกับ 1 ชั่วโมงนั้นเราก็เลยไม่ได้ไปนะคะ ดังนั้นแล้ววันนี้เราก็เลยจะไปปั่นจักรยานเที่ยวชมรอบๆหมู่บ้านที่เราอยู่ แล้วก็รอบๆนี้นะคะ ซึ่งธรรมชาติสวยมากจ้าทุกคน ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิข้างนอกเนาะประมาณติดลบค่ะทุกคน -2 -3 องศานะคะ เมื่อคืนนี้-5 องศาหนาวหนาว แต่ค่ะแต่ หิมะยังไม่ตกจ้าที่เนเธอร์แลนด์ เอาไง หิมะไม่ตกค่ะ หิมะไม่ตก ซึ่งเราก็มีความที่อยากจะพาทุกคนนะคะ ไปปั่นจักรยาน ชมรอบๆนะคะ ถึงแม้ว่าหิมะไม่ตก แต่ว่ามันก็จะมีพวก ความเกล็ดน้ำแข็งอะค่ะทุกคนที่มันเกาะอยู่ตามต้นไม้เกาะอยู่ตามใบไม้อะไรอย่างนี้ก็สวยนะคะ สวยไปอีกแบบเราก็เลยจะพาทุกคนไปชมเที่ยวกันนะคะทุกคน ซึ่ง หน้าหนาวนั้นพื้นมันก็จะค่อนข้างลื่นนะคะ เพราะว่ามันน้ำแข็งเนาะ มันจะลื่นๆนิดนึง โดยรถจักรยานของเรานั้นก็คือยังไม่เปลี่ยนล้อค่ะ ยังเป็นล้อเล็กอยู่ ซึ่งวันนี้เราก็จะเสี่ยงนะคะ เสี่ยงในการปั่นจักรยาน แล้วก็ถือกล้องนะคะ ซึ่งจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่นี้เราก็ไปลุ้นกันในวันนี้ เพราะความที่อยากจะพาทุกคนนะคะ ไปดูสถานที่สวยๆ โดยวิถีชีวิตของ ชาวดัตช์ก็คือการปั่นจักรยานนะคะ ทุกคนถ้าจะขี่ขับรถยนต์ไปอย่างนี้มันก็ไม่ได้ feel อ่ะ มันไม่ได้ feel คนเนเธอร์แลนด์ใช่ไหมคะ หนาวขนาดไหนใจเราก็สู้และเราจะไปดูความสวยงามของธรรมชาติที่นี่กันนะคะ ไปกันเลยค่ะทุกคน ทุกคนไม่มีจักรยานสักคันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ จะปั่น เข้าไปในป่า ไม่ใช่ในป่าสิ ทางไป อันนี้คือรอบๆที่เราอยู่นะคะ ป่าทุกคน <laughs> แต่สวยงามธรรมชาติสวยจริงๆนะ อย่างหนาวจ้า หนาวมาก ทุกคนนี่คือ เรา ทั้งขับนะคะ ทั้งระวัง พื้นมันลื่นนะทุกคน แล้วยังไม่พอจ้ะเดี๋ยวเผื่อ เจอตำรวจแถวนี้อีกเดี๋ยวเขา มองว่าเรา เล่นโทรศัพท์ ซึ่งเราไม่ได้เล่นโทรศัพท์จ้ะ เราเป็นกล้อง นี่ คือถนนลื่นมากเลยค่ะ กำลังปั่นอยู่แบบ ใจจดใจจ่อนะคะทุกคน แต่วิวมันสวยมากจริงๆอยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ให้ทุกคนเห็นด้วยกัน ไม่รู้ว่า ในกล้อง จะสวย เหมือน ที่เราได้เห็นหรือเปล่านะคะ คือหนาวมากอุณหภูมิติดลบ-2 องศาค่ะถนนลื่นด้วยเพราะมันมีหิมะ วันนี้น้ำแข็งไม่ใช่หิมะน้ำแข็งเกาะนะนี่ก็ระวังอยู่ Oh my god no คนเลยจ้าไม่มีคนเลย landscape จังหวัดที่เราอยู่นะคะ แต่ชอบเนเธอร์แลนด์มากเลยนะคะทุกคนวิถีชีวิตก็คือการปั่นจักรยาน แล้ว ทุกๆเส้นทางนะคะที่เราปั่นแบบนี้ก็คือ มันจะมีเส้นทางรถของจักรยานแบบนี้ อันนี้เป็น เส้นทางของรถยนต์ใช่ไหมคะฝั่งนั้น อันนี้ก็คือจะเป็น เลนจักรยานโดยเฉพาะเลย เราก็เลย ปลอดภัยหายห่วงนะคะในการปั่นจักรยานตอนนี้หน้าหนาวแบบนี้ ระวังอย่างเดียวก็คือ ระวังล้มนะคะเพราะว่าถนนลื่นน้ำแข็งเกาะ ค่ะทุกคน ซึ่งในป่าไม่รู้ว่าเขามาโรยเกลืออะไรหรือเปล่านะคะซึ่งมันก็ยังหิมะไม่ตกนะเป็นน้ำแข็งไปเอง ตอนนี้เราก็กลัวกลัวนะทุกคนก็คือขับจักรยานมือเดียวใช่ไหมคะถนนก็ลื่นเป็นน้ำแข็ง แล้วก็คือ ต้องมาพะวง <laughs> เผื่อมีตำรวจอีกเดี๋ยวเขาเตือน นี่ตอนนี้กำลังรอคอยให้หิมะตกนะคะถ้าหิมะตกนี่จะขาวโพลนแล้วสวยกว่านี้อีก ทุกคนดูบ้านหลังนี้สวยวะ ดูดูดูทุกคนดู มีแกะด้วย ฝั่งนั้นนะคะมีแกะ ฝั่งนี้ก็จะมีแกะ ฝั่งนี้ก็สวยฝั่งนี้แกะเต็มเลยไม่หนาวเนาะแกะมันมีขน หุ้มตัว มันก็จะไม่หนาวนะคะนั่นก็มองเรา นี่มีแกะสองแม่ลูกไอ้น่ารักอ่ะ <laughs> น่ารักก็จุ๊บจุ๊บจุ๊บกันได้ แล้วก็ทุกคนตรงนี้เป็น โรงม้านะคะ แล้วก็ขับไปอีกสักพักนะคะบ้านหลังถัดไปหลังนู้นนะคะจะมีน้องหมา แล้วมันก็จะมาเห่าดิฉัน มันก็จะมาเห่าดิฉันจ้าเมื่อวานแบบตกใจมากเลยแต่ดีนะที่รั้วตรงนี้มันเป็น ไฟฟ้าใช่ไหมคะมันก็ ออกมาไม่ได้เนี่ยไอ้รั้วเส้นๆเนี้ยทุกคน เดี๋ยวดูก่อนว่า บ้านหลังนี้แหละมันจะมีหมามาเห่าดิฉัน เมื่อวานมันก็เห่าไปแล้วแบบ หมาล็อกไวเลอร์ทุกคน นี่ German Shepherd พันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดที่เรามีมันจะมาเห่าดิฉัน ต้องรีบไป เสียวมากเลย อ๋อแสดงว่าเขายังไม่ปล่อยมันออกมาวันนี้ เมื่อวานนี้เห่าแบบโอ้ หวาดเสียวจ้า แต่วันนี้ไม่มีค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง ขับมือเดียวจะขับมือเดียว ก็คือนี่นะคะทุกคน คือที่เนเธอร์แลนด์ช่วงหน้าหนาว แล้วก็ สถานที่ที่เราอยู่เราไม่ได้อยู่ในตัวเมืองเราอยู่ใน แถบวิลเลจของเขานะคะที่นี่ แต่เอาจริง ฉันชอบในความวิลเลจถึงแม้ว่าคนที่นี่เขาคนวิลเลจเขาจะไม่ค่อยชอบเขาไม่พูดภาษาอังกฤษเนาะ แต่ว่าก็ เป็นอะไรที่ดีงามที่มันธรรมชาติสวยมาก แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะนี่ดิฉันปั่นจักรยานมาคนเดียวนะทุกคนเส้นทางจักรยานไม่เห็นคนเลยสักคน ก็อยู่รอดปลอดภัยดี ก็มาปั่นอย่างนี้นะคะ เกือบทุกวันเหมือนได้ออกกำลังกายเลยนะทุกคน เส้นทางเห็นไหมมันก็จะมีเส้นเลนรถ อย่างนี้แล้วก็มี เลนจักรยาน ที่เรา ขับได้แบบ สบายอ่ะ โอ้โอ้โอ้ เมื่อวานที่มาปั่นยังเห็นคน 2-3 คนเนาะปั่นจักรยานออกกำลังกายแต่วันนี้เงียบกริบค่ะไม่มีคนเลย เดี๋ยวจะบอกทุกคนว่า ชอบบ้านแถวเนี้ยสวยๆดูนะ ดูนะคะทุกคน โอ้โห บ้านแถวนี้สวยอ่ะ มันแบบ มันแปลกตาดี เป็น สไตล์อะไรก็ไม่รู้ นี่เขาเป็นโรงเก็บอะไรสักอย่างค่ะ ไม่มีข้อมูลเลย <laughs> ดีงาม นานๆจะเห็น รถสักคัน แล้วก็เห็นรถสักคันไม่พอ พะวงว่าเขาจะ จะแจ้ง <laughs> จะแบบ มาบอกว่าเราไม่ได้ ใส่หมวกอีก เอ้ย เดี๋ยวจะมาบอกว่าเรา ไม่ได้ เราใช้โทรศัพท์อีก เราไม่ได้ใช้โทรศัพท์ เราใช้กล้องจ้ะ ชุกุจี้ สวยอ่ะทุกคน นี่นะ ขาวโลนเลยค่ะทุกคน รอหิมะตก โอ้ถ้าหิมะตก จะมาวิ่งเล่นเลย <laughs> อันนี้แค่เกล็ดน้ำแข็งนะคะ ทุกคนแบบ ที่เห็นใน กับตาเราอ่ะ สวย สวยกันในกล้องนะเราว่า ธรรมชาติมากแล้วได้กลิ่นอายแบบความเย็นๆ ถ้าอยากให้ทุกคนมาเที่ยว เพราะว่าเราประเทศไทยเป็นเมืองร้อนใช่ไหมคะ เราคนไทยก็จะชอบ หิมะชอบความหนาวหนาว แต่บางคนถ้าแบบมาเที่ยวนะโอเค แต่ว่าถ้าให้มาอยู่ก็คือบางคนก็จะไม่ชอบเนาะ แต่ส่วนตัวเรา <laughs> เราชอบค่ะ มันสวย แล้วก็การใช้ชีวิตมันก็ไม่ได้ยุ่งยากได้ใส่เสื้อแบบดีๆ แล้วออกมามันก็ไม่หนาวนะคะ แล้วเข้าบ้านไปก็อุ่นดี นอนหลับสบาย เขาทำอะไรกันก็ไม่รู้ตรงนั้น ไม่อยากแผ่นไป นี่เกล็ดน้ำแข็ง สวยมากเลยทุกคนเราชอบ หมู่บ้านเรา <laughs> มันสวยงาม ดู เกล็ดน้ำแข็งอะ ทุกคนดูบ้านแถบนี้ สวยมากเลยอ่ะ ถ้าเป็นแบบ หิมะที่เต็มพื้นขาวโพลนไปเลยนี่คงจะแบบ สวยมากเลยเนาะแล้วก็แต่งไฟคริสต์มาส สวยๆนะคะ อยู่ท่ามกลางป่าเงียบๆแบบนี้ทุกคนสวย เสียวเสียว ถนนก็เสียวจ้ะ และตอนนี้เหมือนเราจะขึ้นเขา เล็กๆนะคะเนเธอร์แลนด์ เขาเล็ก เขาเล็กๆที่เนเธอร์แลนด์ <laughs> จักรยาน น้อยแสนน่ารักของเราล้อเล็กๆนี่ล้อเล็กๆขึ้นเขาได้ โอ้โห สวยงามมากเลยทุกคน อันนี้จะเข้าในป่าแล้วนะคะ โอเค อันนี้จะเข้าในป่าแล้วจ้ะ เงียบมาก ไม่มีคนเลยสักคน ตอนนี้เราก็ จะปั่นกลับแล้วนะคะทุกคน เป็นไงบ้างธรรมชาติแถว เนเธอร์แลนด์ที่เราอยู่นะคะ สวยนะ โอ้โอ้โอ้ ลื่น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  ล้อ ล้อลื่นจ้ะ ล้อลื่นเนี่ยทุกคน ช่วงนี้เราไม่มีเรียน รอเรียนออนไลน์นะคะ เพราะว่าโรงเรียนปิดหมดร้านอาหารทุกสิ่งอย่างปิดหมดจ้ะ ชอบแถวนี้มากเลย เดี๋ยวในวันที่ หิมะตก เราก็จะมาอีกรอบนะคะ แต่ว่ารอบนั้นก็คงจะไม่ปั่นจักรยาน <laughs> เพราะว่ากลัวมันลื่น คงจะขับรถยนต์นะคะ แล้วก็จะพามาดู หิมะตก แถวนี้อีก จ้ะ ข่าวไม่เต็มที่ดูสิทุกคน เลนจักรยาน ใหญ่มากแล้วก็ดูเลนรถยนต์ อันนั้นเลนรถยนต์ <laughs> อันนี้เลนจักรยาน สบายเลยจ้ะแล้วก็ไม่มีคนปั่นด้วย <laughs> ถ้าล้มมานี่ก็ จะเรียกใครมาช่วยวะ หรือว่าไม่ต้องอายใครใช่ไหม <laughs> ดีงาม ตอนนี้เราก็เริ่ม เหงื่อออก ข้างในแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าปั่นมา ก็ 30 นาทีได้แล้วนะคะ ก็ รู้สึก เหงื่อจะข้างในจะออกแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่หนาวนะคะ กำลังดีเลย ทุกคน เดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปที่เราพาไปเที่ยวเล็กๆน้อยๆทำอะไรแบบนี้นะคะก็ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Bommy in Holland ด้วยนะคะตอนนี้ปากแข็งไปหมดแล้วค่ะทุกคน-2 องศา เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเนาะเราจะมาอัปเดตสถานการณ์ โควิด -19 กับสายพันธุ์ใหม่แล้วก็การล็อกดาวน์ที่เนเธอร์แลนด์จะเป็นยังไงนะคะติดตามกันด้วยนะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายดู รถไฟมาแล้ว